สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ปากพารวย แปดราศีได้ครองทรัพย์ใหญ่ คลิปนี้นะคะจะพาทุกท่านมาร่วมเปิดดวงแปดราศีที่มีเกณฑ์พูดจาเป็นเงินเป็นทอง มีสิทธิ์ได้ครอบครองทรัพย์ใหญ่กันค่ะ จะมีราศีไหนบ้าง ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาเริ่มกันที่ราศีแรกเลยนะคะ ท่านจะเกิดราศีพฤษภหรือท่านจะเกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม ถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายน ช่วงเวลาของการตัดสินใจ คุณเต็มเปี่ยมไปด้วยลางสังหรณ์ที่ดี ซึ่งจะเกิดขึ้นได้นั้นก็ต้องอาศัยใจที่สงบ คอยฟังคอยสังเกตการณ์ เมื่อจังหวะดีๆเข้ามาอย่าปล่อยให้หลุดลอย จะมีเพื่อนฝูงชักจูงไปยังธุรกิจใหม่ๆ กลุ่มแวดวงสังคมใหม่ๆ ซึ่งล้วนมีแต่มิตรภาพที่ดี คอยผลักดันการงานของคุณในทางอ้อมนะคะ มาถึงราศีที่สองค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดราศีสิงห์ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ถึงวันที่ สิบหก กันยายน ชาวราศีสิงห์ที่เป็นสุภาพสตรีจะมีเรื่องวุ่นวายพอสมควร แต่ในทางกลับกัน ถ้าเป็นเพศชายจะรู้สึกชิลกว่า แต่โดยรวมชาวสิงห์จะรู้สึกว่าจู่ๆเรื่องวุ่นๆจะคลี่คลายขับเคลื่อนไปได้ดีแบบฟลุกๆ นึกว่าจะเหนื่อยกว่านี้ ก็กลับมีเหตุพลิกล็อกให้อุปสรรคหายไปซะเฉยๆ หรือบางคนก็ได้เงินก้อนเล็กๆมาแบบฟลุกๆ มาแบบทันเวลาต้องใช้พอดี เจ้านายเพศหญิงจะทำให้งานติดขัดเกิดอุปสรรค และให้ระวังมิตรภาพดีๆจะเสียหาย เพราะไปรับปากใครบางคนไว้แล้วทำไม่ได้อย่างที่พูดค่ะ มาต่อกันที่ราศีกันเลยนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ถึงวันที่ สิบหก ตุลาคมค่ะ มีเรื่องให้ต้องใช้สมองบริหารจัดการ งานที่ยังไม่เป็นรูปเป็นร่างก็เริ่มวางแผนได้แล้ว คุณมีอำนาจบารมีพอที่จะทำงานที่ใหญ่ขึ้น จะมีคนสนับสนุนการงานของคุณ โดยเฉพาะบริษัทที่มีเจ้านายต่างชาติ เจ้านายยิ่งสนับสนุนดี ขอเพียงตั้งสติ จัดลำดับความสำคัญและบริหารเวลาให้ดี คนที่มองหาทำเลค้าขายจะได้ทำเลดี ส่วนอาชีพอื่นๆก็ได้อยู่ในสถานที่ที่มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ สถานที่ที่เจ้าที่แรง เฮี้ยน แต่มอบความอุดมสมบูรณ์มาให้ผู้อยู่อาศัยค่ะ มาถึงราศีพิจิกนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึงวันที่ สิบห้า ธันวาคม การตัดสินใจที่เด็ดขาดจะทำให้การวางแผนชีวิต วางแผนอนาคตได้ชัดเจนขึ้นค่ะ คำพูดการสื่อสารภาษาต่างประเทศยังเป็นเรื่องที่คุณต้องปรับปรุง และพัฒนา เพราะนับจากนี้ไปจะส่งผลเรื่องการงานอย่างมาก ใครอยากออกจากงานเก่ามาเริ่มงานใหม่ เป็นช่วงเวลาที่ดีหากจะเริ่มต้น แต่ต้องปรับความคิด ปรับตัวให้ยืดหยุ่น เหมาะกับสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เหมาะกับโลกสมัยใหม่ เพราะวิธีการเดิมๆที่เคยได้ผล อาจใช้ไม่ได้แล้วสำหรับวันนี้นะคะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสาม มกราคม เป็นช่วงที่ต้องใจเย็นๆ หลายเรื่องก็เป็นเรื่องที่คุณทำมาอย่างเต็มที่แล้ว และถึงเวลาต้องปล่อยวางสักที สิ่งที่คุณพอจะทำได้อีกเล็กน้อยในยามนี้ก็คือ การหามุมสงบอ่านหนังสือ หรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมไปพลางๆ เมื่อโอกาสมาถึงจะได้พร้อมที่จะลุยได้ในทันที การกินอยู่อย่างสมถะนั้นดีอยู่แล้ว แต่อย่าเก็บตัว อย่าโลกส่วนตัวสูงนัก เปิดตัวบ้างจะได้พบกลุ่มสังคม สานสายสัมพันธ์ มิตรดีๆจะนำพาปัญญาและโอกาสดีๆมาให้ด้วยนะคะ มาถึงท่านที่เกิดราศีมังกรค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มกราคม ถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ ใครที่เฝ้ารอการขยับขยายกิจการ โอกาสของคุณมาถึงแล้วนะคะ ใส่ใจในงานอดิเรกให้มากขึ้น เพราะจะเริ่มงอกเงยเป็นไปได้อย่างดี งานอดิเรกของหลายคนจะแข็งแรง และสำคัญขึ้นเรื่อยๆ บางคนมีแผนการที่จะทำให้กลายมาเป็นงานหลัก ซึ่งหากใครที่วางแผนเอาไว้ในใจอยู่แล้ว ก็ถือว่าเข้าใกล้ความเป็นจริงขึ้นมาทุกที ส่วนใครที่ยังไม่มีงานอดิเรกก็เริ่มได้แล้วนะคะ เพราะจะได้พบงานที่ตัวเองรัก และมีลู่ทางการเงินที่งอกเงยด้วยค่ะ มาต่อกันที่ท่านที่เกิดราศีกุมนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ถึงวันที่ สิบสาม มีนาคม มีเกณฑ์ว่าชาวกุมหลายคนจะได้เงินแบบทุกขลาภ เช่น ถูกเลิกจ้างแบบที่ได้เงินชดเชย หรือบางคนเจ็บป่วยแล้วได้เงินจากประกัน ได้หยิบจับเงินก้อนพร้อมๆกับข่าวร้าย ยังไงก็ตาม หากใครจะเริ่มงานในช่วงนี้ อาจต้องใช้แรงหนุนจากครอบครัว ใช้เงินกงสี หรือหยิบยืมญาติๆเพื่อตั้งต้นทำธุรกิจบางอย่างได้ พ่อค้าแม่ค้าจะได้ทำเลใหม่ๆ หรือมีสินค้าตัวใหม่ที่มาแรง และทำกำไรได้ดีด้วยค่ะ มาส่งท้ายกันที่ท่านที่เกิดราศีมีนนะคะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ มีนาคม ถึงวันที่ สิบสอง เมษายน มีเงินทองสบายใจไม่ได้เดือดร้อน โดยเฉพาะช่วงนี้ให้คิดซะว่าเรามีเหลือพอที่จะช่วยเหลือแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นกำลังแรงกำลังใจ หรือเงินทองและความรู้ ทุกรูปแบบกลายเป็นทานบารมี มีวี่แววว่าจะมีคนที่ลำบากแสนสาหัสมาขอพึ่งใบบุญ ดังนั้นให้ตั้งสติคิดให้ดีซะก่อน ว่าให้แค่ไหนยังไง ถึงไม่เบียดเบียนตัวเอง อย่าไปหวังเรื่องดอกผลเลยนะคะ เพราะจะสูญเสียทั้งเงินและมิตรภาพ ให้คิดซะว่าเป็นโอกาสสร้างทานบารมี ช่วยเหลือกันตามกำลังค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของประดวงแปดราศีที่ช่วงนี้มีเกณฑ์ได้ครองทรัพย์ใหญ่กันนะคะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามชมกันค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ